สวัสดีครับพบกับเรานะครับในช่องพลายแซมสั้นขวัญเมืองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ นี่คือ อาการของผู้ป่วยในวันนี้นะครับ ควานผ่านะครับ หลังจากออกจากห้องผ่าตัดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปถามกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อะไรครับ คุณโสภาครับ
อ๋อยังเจ็บอยู่ ยังเจ็บอยู่
โอ้ยังเจ็บอยู่นะครับเจ็บตรงไหนบ้างครับ
เจ็บทั้งตัว
เจ็บทั้งตัวนะครับโอ้ เดี๋ยววันนี้ก็ หมอจะให้นั่งนะครับเพราะว่าเมื่อวานให้นอนแล้วนะครับวันนี้จะให้นั่งนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะให้เดินนะครับตาม ความเหมาะสมนะครับนี่ นอนอยู่นะครับ
นี่จะเช็ดทำความสะอาดสายยางนะคะ
เราไปต่อที่ ช้างเราเลยนะครับวันนี้จะกลับบ้านนะครับ ไปดูแลช้าง ครับตอนนี้เราก็ <coughs> เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่เราก็คิดถึงช้างทุกเชือกนะครับวันนี้ ไหนจะดูแล คนป่วยไหนจะดูแลช้างนะครับ นี่เราก็เดินทางมาถึงบ้านแล้วนะครับ นี่น้องธันวาของเรานะครับนี่คิดถึงมากไอ้หนูน้อย ว่าไงครับ นี่น้องธันวานะครับ ตอนนี้พลายขวัญเมืองของเรานะครับ ก็ได้กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะครับตอนนี้นะครับ เป็นฝั่งโน้นครับนนที่โยกอยู่นู้นนะครับ ฝั่งโน้นครับ มันจะเป็นพลายแซมสันนะครับ ส่วนที่อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่จะเป็นพลายขวัญเมืองของเรานะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ในช่วงยามเย็นเราก็จะกลับไปดูแลแม่บ้านอยู่ที่โรงพยาบาลนี่นะครับ ช่วงกลางวันเรากลับมาดูแลช้างนะครับ ภารกิจ ที่ยิ่งใหญ่นะครับ ไหนจะเป็นช้างไหนจะเป็นควานช้างไหนจะเป็นแม่บ้านควานช้างนะครับโอ้ ยังไงก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่ได้ อวยพรให้กับแม่บ้านของเรานะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับหลังจากการผ่าตัดแล้วนะครับ ก็อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็เลยในช่วงเวลากลางวัน ก็เลยกลับมาดูแลช้างอยู่ที่หมู่บ้านช้างตะกลางนะครับนี่ครับพลายขวัญเมืองของเรานะครับ เพราะว่าพ่อพลายหนุ่มเสกก็ได้กลับไปอยู่ที่บ้าน20 หลังแล้วนะครับหลังจากหายตกมันนะครับ ขวัญครับ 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 คิดถึงมากนะครับ กว่าจะได้มา มันจะเป็นพลายแซมสันนะครับ แต่วันนี้สองควานสงสัยจะไป ตัดหญ้าอยู่นะครับเพราะว่าไม่เห็นรถนะครับวันนี้นะครับ เพราะว่าเราไปอยู่ โรงพยาบาล บุรีรัมย์ก็หลายวันนะครับก็ฝากควานนะครับก็ขอบคุณควานทั้งสองควานนะครับที่ดูแลช้างให้เรานะครับ ก็ที่กลับมานี่ก็จะมาถอดไอ้ ที่ใส่ปลอกงาไว้ด้วยนะครับก็ใส่ไปหลายวันแล้วนะครับก่อนที่เราจะไปโรงพยาบาลนะครับ ของขวัญเมืองก็ใส่ไว้ของแซมสันก็ใส่ไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่ไว้นานเกินนะครับ จะทำให้งาช้างของเรานะครับเสียได้นะครับเพราะว่า เปียกน้ำอมน้ำไว้นานนะครับ ของพ่อใหญ่ธงชัยเราก็ยังไม่ได้ถอดออกนะครับวันนี้นะครับนี่ครับ อยู่ฝั่งนู้นครับ ฝากถึง FC ทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ แม่บ้านของเราก็อาการดีแล้วนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ สำหรับคำอวยพรนะครับ
นี่ครับ ขาดงานมาหลายวันครับผู้ใหญ่ของเราครับ หลังจากไป เรียนที่โนนมานะครับ
ครับผม เดี๋ยวก็กลับมาอีกครับ
วันนี้
อันนี้
ก็ให้
ทำงานก่อนนะครับทำงานก่อน
ทำชดเชยนะครับ ให้ทำคนเดียวนะครับ วันนี้ควานเต้ยก็หนีนะครับ
จัดคนเดียวเลยครับช้างนะครับ เพราะว่าขาดงานหลายวันแล้วนะครับเพราะว่าไป
เอก
เฝ้าแม่บ้านอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ วันนี้ก็เลย ขอคนเดียวเลยนะครับวันนี้ไม่ต้องขอไอ้ไม่ต้องไอ้ให้ใครทำนะครับ นี่จัดคนเดียวเลยนะครับ
จัดไปครับ
จัดจนหัวกระซะกระเซิงแล้วนะครับ ทำงานนะครับทำงาน
บอกควานเต้ยหนีไปแล้วนะครับผมบอกให้ควานเต้ยหนีไม่ต้องมาเร็วนะครับเอาขยะไปทิ้งครับ วันนี้ให้
รอนานๆหน่อยใช่ไหมครับ
ครับ
จะใช้พี่ใหญ่หน่อย
ให้ใช้ให้คนเดียวเลยครับให้คุ้มครับไปหลายวันแล้วครับ
ครับก็เข้าใจนะเข้าใจนะครับ มันเป็นเหตุสุดวิสัยครับ
เหตุสุวิสัย
ก็ช่วยๆกันไปนะครับยังไง
ไม่ได้ตั้งใจไปครับไม่มีใครอยากจะไปหรอกครับ
ใครอยากไปก็ติดต่อนะ <laughs> หรือว่าความเทพอยากไปหรือเปล่าครับ
โอ้ไม่ไปหรอกครับ
โอ้ เพื่ออยากไปเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ
โอ้นอนที่บ้านดีกว่าที่นอนนุ่มกว่าเยอะครับ
โอ้ นี่ก็เก็บได้2ตัวแล้วนะครับ เหลือไม่กี่ตัวก็เดี๋ยวก็จะเสร็จแล้ว จิ๊บจิ๊บนะ
เอาเลยครับตามสบายครับเต็มที่ครับ
เอาที่สบายใจนะ
ต้องใช้ให้คุ้มครับวันนี้
ยังไงก็ต้องขอบคุณนะครับ กับที่เฝ้าช้างให้นะครับหลายๆวัน
ครับผมครับสบายมากครับ
ที่ดูแล พี่น้องช้างของเรานะครับ
<coughs>
ว่างๆก็กลับมาทำงานต่อนะครับ
จะไปใช่ไหมครับนี่
เดี๋ยวก็ อาบน้ำเสร็จก็ไปต่อนะครับ
อ๋อ
ไปไม่ใช่ไปต่อไปโรงพยาบาล
ไปโรงพยาบาลนะครับไปนอนเฝ้า
ครับนอนเฝ้าแม่บ้านนะครับหรือว่าควานพานะครับ
คุณแม่บ้านนะครับ
วันนี้ก็ที่มานี่ก็คิดถึงช้างครับคิดถึงช้างคิดถึงทุกคนนะครับไปหลายวันก็คิดถึง ใช่ช้างมันจะลืมควานหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
โอ้ลองเข้าดูครับ ไม่น่าจะลืมหรอกครับ
ไงครับวันนี้มีหญ้าให้ช้างยังครับวันนี้
มีแล้วครับเรียบร้อยครับ
โอ้
ขอบคุณครับไปตัดมาแล้วครับเรียบร้อย เต็มคันรถเลยนะครับ
ตัดไว้เต็มตอนเย็นหรือตอนเช้าครับ
ไปตัดมาเมื่อกี้นะครับ
เนอะ
ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
ตัดมือนี่ครับ ตัดสองคน
ใช้มือตัดใช่ไหมครับไม่ได้ใช้มีดตัด
ครับ ไม่ใช่ใช้มีดครับแต่ใช้มือครับ
โอ้ฝีมือสองควานไม่ใช่ธรรมดานะครับ คนเขาใช้มีดตัดยังใช้มือตัดเลยนะครับโอ้สุดยอดสุดยอด ยังไงก็ฝาก ขอบคุณทุกคนนะครับทุกกำลังใจนะครับที่ ให้กำลังใจในซุ้มของเรานะครับ
ครับ
ที่แม่บ้านเราเข้า ผ่าตัดก็ได้กำลังใจจาก FC และผู้ติดตามทุกท่านทุกคนนี่แหละครับขอบคุณมากๆเลยครับ
อืม ครับ
ขอบคุณจากใจควานช้างครับควานสอนสิริกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆ
อีกกี่วันครับน่าจะได้ออก
ก็ประมาณสัก2 วันอีก3 วันนะครับ
อ๋อ
ก็รออยู่ที่คุณหมอครับคุณหมอ
พักฟื้นเหรอ
ตอนนี้ยังพักฟื้นอยู่ ก็ประมาณอีก2 วัน 3 วันนะครับไม่เยอะ วันนี้ก็ไปกินข้าวโรงพยาบาลนะครับ กินทุกวันนะครับโอ้ ถึงเวลาไม่ต้องทำอะไรครับรอกินเลยครับ
ข้าวฟรีอยู่
ข้าวฟรีครับแต่จ่ายค่าห้องนะ
เปลี่ยนบรรยากาศครับไปกินข้าวฟรีที่โรงพยาบาล
ไม่ใช่ไปฮันนีมูนนะครับ ไม่ได้ไปฮันนีมูนนะ เห็นว่ากินฟรีอยู่แต่ว่าไม่กินฟรีแต่อยู่ ไม่อยู่ฟรีครับ กินฟรีแต่ไม่อยู่ฟรี ช่วงนี้ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆไม่มีงานก็พอดีแล้วครับ ถ้ามีงาน ก็ไม่ได้ผ่าตัดนะครับแต่ว่าไม่มีงานก็ต้องได้ผ่าตัด
ช่วงนี้ก็ ช่วงว่างพอดีนะครับก็
สบายๆครับ
ผ่าตัด ได้พักฟื้นยาวๆครับ
ฝากให้ดูคลิปเยอะๆเลยนะครับให้กำลังใจหน่อยครับ
ครับผมเข้าไปดูคลิปกันเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้ พวกเราชาวช้างนะครับ ได้มีกำลังใจการทำคลิปดีๆให้ FC ได้รับชมนะครับ ทุกๆช่องนะครับ
ทุกช่องให้กำลังใจชาวช้างทุกช่องทุกช่องกันแล้วกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่ ก็ ขอให้ติดตามกันด้วยนะครับ
ครับผมเก็บไปด้วยพูดไปด้วยครับอย่าพูดเฉยๆครับ
เพราะว่า หนึ่งไลค์ก็เป็นหนึ่งกำลังใจนะครับ คนเรา ไปช่วยกันครับ แต่คนที่ยืนดูไม่ช่วยเหมือนตอนนี้ก็น่าจะเหนื่อยนะครับ
อยากช่วยอยู่ครับช่วยไม่ได้ครับถือกล้องอยู่มือไม่ว่างครับ
โอ้โห เข้าใจครับ
โอ้โหครับขมักเขม้นมากครับหลังจากที่ไม่ได้ทำงานหลายวันครับ ถึงงานครับคิดถึงงานรีบกลับมาอย่างเร็ว
มันเป็น อาชีพเก่าครับอาชีพเก่า ขาดแค่2-3 วันก็ยังเป็นอาชีพเก่าแล้วครับ
อัด 2-3 วันนี้เส้นยึดหมดแล้วนะครับ
ผมยึดไม่ทำงานเลยครับโอ้ยไปเอ็นหลังจนปวดหลังหมดเลยครับ อยู่ในโรงพยาบาลไม่ใช่จะสนุกนะครับเงียบกิ๊บเลยครับ แต่ว่าคนเขาก็อยากไปกันนักกันนานะครับเต็มโรงพยาบาลเลยนะครับไม่มีที่จะจอดรถ
ก็ไม่ได้อยากจะไปแล้วครับ
แต่รู้ว่าไม่สนุกครับแต่ผมว่าเขาน่าจะสนุกนะครับเพราะว่าสังเกตดูที่รถและคนในโรงพยาบาลนะครับจะไม่มีที่หลับที่นอนเลยนะครับ ถ้าไม่สนุกเขาคงไม่ไปกันนะครับ ตามที่สังเกตดูนะสังเกตดู
คุณคิดอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ก็ผมสังเกตดูก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ถ้า อย่างที่ป่าช้านี่ ไม่เห็นมีใครจะไปนั่งเล่นเลยนะครับ เอายังไงก็อย่าลืมนะครับ ในช่องพลายแซมสันขวัญเมืองนะครับฝากกดติดตามด้วยครับ ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับ1ไลค์1กำลังใจนะครับแล้วก็ให้ FC และผู้ติดตามทุกท่านทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงครับ อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ1ไลค์1กำลังใจเหมือน ควานเล็กว่าแหละครับ ถ้ามีกำลังใจอะไรก็ ผ่านพ้นไปด้วยดีครับครับจุงกะครับสวัสดีครับ